สวัสดีค่ะกลับมาพ้อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเปิดราคาควายเด้อค่ะ คอกควายยายผึ้งเองพิกัดก็อยู่บ้านฝั่งเพ ตำบลพรสวรรค์อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบล เปิดราคาแม่คูนนี่ล่ะค่ะ ยังบ่ทันได้แบ่งไปเด้อค่ะ แม่คูนตอนนั้นที่ยายผึ้งเปิดราคาไปบอกว่าเพิ่นท้องได้7-8 เดือน แล้วก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นท้องกับพ่อใดเนาะค่ะ เพราะว่าปล่อยเลี้ยง ไปกับผู้อื่นเนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นคลอดลูกแล้ว แล้วก็ฮู้แล้วเนาะค่ะ ว่าเพิ่นท้องกับพ่อใด เพิ่นท้องกับบักค่ำเด้อค่ะ บักค่ำควายดอนยายผึ้ง เพราะว่าในหมู่บ้านยายผึ้งบ่มีควายดอนค่ะ มีคอกยายผึ้งคอกเดียว บักค่ำก็เป็นลูกแม่คูนนี่ล่ะค่ะ ก็กลายเป็นว่า ลูกสาวเพิ่นก็เป็นน้องบักค่ำนี่ล่ะค่ะ ก็ตรงไปตรงมาเนาะค่ะ บ่ได้ตั๋ว เพราะว่าตอนแรกก็บ่ฮู้คือกันว่า เพิ่นท้องกับไผแต่ว่าคลอดออกมาแล้วเป็นควายดอน ก็เลยฮู้ว่าพ่อนี่เป็นควายในคอกเจ้าของเองเนาะค่ะ แต่ว่าบักค่ำนี่ยายผึ้งก็แบ่งออกไปโดนแล้วถ้าไผติดตามยายผึ้งมา ก็จะฮู้เนาะค่ะว่าคอกยายผึ้งเคยมีควายดอนอยู่ตัวหนึ่งบักค่ำลูกแม่คูนนี่ล่ะค่ะ ตอนนี้น้องมีนาเพิ่นก็ คลอดออกมาแล้วเนาะค่ะ ยายผึ้งให้ชื่อว่ามีนาเพราะว่าเพิ่นเกิดเดือนมีนาค่ะเกิดวันที่22มีนา มื้อนี้ก็ครบ11มื้อแล้วเนาะค่ะ ตัวนี้กุหลาบเด้อค่ะลูกแม่คูนคือกัน พ่อเพิ่นก็เบิ่มพันล้านผสมเทียมค่ะตัวนี้ เป็นตัวแม่น้องมีนานี่ก็ตัวแม่ค่ะ แม่คูนนี่ก็ ให้ลูกมาแล้ว หนึ่ง สองสามสี่ห้ากับมีนานี่แหละค่ะ หากับควายดอนหน่อยของยายเพิงนี่แหละ ถ้าแม่นว่าบ่ติว่าน้องมีนานี่ เป็นลูกของอ้ายเนาะค่ะเพราะว่าบักคำนี่ ถือว่าเป็นอ้ายของน้องมีนาเนาะค่ะเป็นลูกแม่คูนคือกันสนใจก็โทรมาหายายเพิงได้ โทรมาต่อรองราคากัน ราคาเปิดอยู่ที่70เด้อค่ะบ่ได้เปิดแพงเปิดราคาแบบเบาๆ เพราะว่าแม่คูนนี่เพิ่นให้ลูก งามสุดโตเลยค่ะเบิ่งกุหลาบเป็นตัวอย่างเลยค่ะ เพชรลำโดมหรือว่า บักค่ำก็หน้าตาดีเนาะค่ะเพชรลำโดมกับผสมเทียมก็หน้าตาดี ส่วนอ้ายของบักค่ำก็โตสูงใหญ่คือกันค่ะเป็นตัวผู้ แม่คูนนี่ส่วนสูงเพิ่นอยู่ที่135บวกเด้อค่ะแต่บ่น่าจะเกิน137เพราะว่ายายผึ้งก็วัดอยู่ วัดก็บ่ค่อยนิ่งปานใดค่ะคร่าวๆก็คือบ่ต่ำกว่า135แน่นอนค่ะ เปิดอยู่ที่ 70 ค่ะ แม่คูณนี่อัตลักษณ์เพิ่นได้เบิดเลยค่ะ ตาแต้มแก้มจ้ำ คอสองอ่อง ถุงเท้าขาว แล้วก็เป็นควายที่คลอดลูกง่ายแฮงค่ะ เชื่อง ฮู้จักความ เว้าง่าย ลูกเพิ่นออกมาแต่ละโตกะเว้าง่ายทุกโตเลยค่ะ อ้าว หยอกกันละค่ะบัด สนใจก็โทรมาหายายผึ้งได้เด้อค่ะ ต่อรองราคากันได้ ฮ้องไว้ 70 ค่ะ 70,000 บาท ราคานี่ต่อรองได้ค่ะ แม่ลูกเด้อค่ะ เปิดราคานี่แม่ลูกเด้อ แม่คูณกับน้องมีนานี่ค่ะ 70,000 บาท สำหรับเบอร์โทรยายผึ้งกะ 087-834-9391 สนใจก็ฟ้าวโทรมาเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ละเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ